สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวอุปกรณ์ชุด dsp พร้อมกับชุดจูนลำโพงนะครับ ชุดนี้จะส่งไปให้พี่น้องทางเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็คือประเทศเมียนมานั่นเองนะครับ มาดูว่าเขาสั่งอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ชุดแรกนะครับ ก็จะเป็นพระเอกของเราก็คือ Marani DPA สองศูนย์ FIR ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับนะเป็น dsp รุ่นเริ่มต้นจากค่าย Marani นะครับที่มีไอตัว FIR หรือไอตัว Linear นะครับ Loudspeaker Processor นะครับฟังก์ชันนี้เป็นที่คุ้นหูกันดีนะครับ ลูกค้าสั่งมาพร้อมกับคอมพิวเตอร์นะครับ ทั้งเอาไว้ control ตัว Marani แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป เลยจาก Lenovo นะครับ รุ่น ThinkPad นะรุ่นนี้ค่อนข้างหายากนะครับนะถามว่าหาในตลาดทั่วไปได้ไหมหาได้นะครับ แต่ว่าสภาพที่มันสมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดเจ๋งที่สุดนะครับ เพื่อที่จะนำมาอัปเกรดเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ผมก็ได้รับ request นะครับจากลูกค้าหรือลูกค้ามีความต้องการใช้รุ่นนี้นะครับ ก็หามาจนได้นะครับนะนะ เป็นรุ่น X สองสามศูนย์ นะครับนะยังคงเป็นกลิ่นอาย จาก ตระกูล ไอ บี เอ็ม อยู่นะครับนะจาก คอมพิวเตอร์นะครับที่เป็นตระกูล ไอ บี เอ็ม นะครับ เป็น สองสามศูนย์ นะครับโอเค นอกจากนี้นะครับตัวในตัวคอมพิวเตอร์นะครับจะมีซอฟต์แวร์ Marani สองศูนย์ FIR พร้อมแล้วนะครับในการใช้งาน แล้วก็มี Smaart Di ทู ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวลิขสิทธิ์เลยนะครับ Smaart Di ทู ลูกค้าสั่งตัวลิขสิทธิ์ด้วย อ่าก็ได้ติดตั้งลงไปในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เสร็จสรรพพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ อ่านี่คือ สตาร์ทขึ้นมาให้เห็นนะครับว่า นี่นะครับก็ ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Marani เครื่องนี้นะครับกับตัว คอมพิวเตอร์นะครับใช้งานได้ เข้ากันได้ดีเลยนะครับ มีขนาดหน้าจอที่กระทัดรัดนะครับเหมาะสำหรับในการพกพาไม่ว่าจะเป็นงาน indoor แล้วก็ outdoor นะครับ การใช้งานก็ค่อนข้างที่จะทนทานนะครับตามสไตล์ของ ThinkPad อยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับอุปกรณ์ถัดมาก็จะเป็น Behringer ยู เอ็ม ซี สองศูนย์สอง เอช ดี นะครับนะตระกูลนี้ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้เลยนะครับ เป็น pre ไมค์จาก Midas นะครับ เป็น Audio Interface จากค่าย Behringer นะ ก็มีจำนวน สอง in นะครับ แล้วก็ สอง out สามารถจ่ายไฟ Phantom สี่สิบแปด โวลต์ให้กับไมค์ อาร์ ที เอ นะครับ รุ่นนี้ ผมได้เลือกไมค์ Interface ไอ้ไมค์ อาร์ ที เอ นะครับ ตัว Superlux นะครับ อี ซี เอ็ม เก้าเก้าเก้า นะครับ ซึ่งใช้ไมค์ Phantom สี่สิบแปด โวลต์ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะครับ ในชุดนี้จะเป็นสายสัญญาณต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายไมค์ สาย Output แล้วก็สาย Reference นะครับให้ลูกค้าพร้อมใช้งานเลย สำหรับในวิดีโอต่อจากนี้นะครับ ผมจะรีวิว ทดสอบนะครับใช้งาน อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก่อนที่จะส่งมอบนะครับฝาก ทุกท่านติดตามด้วยนะ เมื่อวิดีโอเสร็จสิ้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ ติดตามนะครับ ให้กำลังใจสั่งซื้อสินค้าอุดหนุนจากทางเพจสอนจูนลำโพงมาด้วยดีเสมอมานะครับ ก็หวังว่าคงเป็นเช่นนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณพี่น้องทางเพื่อนบ้านด้วยไม่ว่าจะเป็นทางเมียนมาแล้วก็ทางฝั่งลาวนะครับ ก็สั่งสินค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับ ไฮ ทู สามสิบองศาแล้วก็ค่อยค่อยๆหรี่ลงแล้วก็ flow rate ลงมาได้มาที่สามร้อยคิวต่อชั่วโมงก็คือสามร้อยคิวต่อชั่วโมงซึ่งการลูกค้าครับ ที่ที่ใช้ขนาดทีม full compression ของตัว เอ ส หนึ่ง ที่ เพิ่มน้ำก่อนค่อยเพิ่ม แอล เอ็น พี แล้วก็ตอน shutdown เราก็ลบ แอล เอ็น พี ก่อนค่อยลงน้ำก็คือถ้าแบบนี้เพื่อป้องกัน freezing ของน้ำ แล้วก็เพราะว่าถ้าน้ำ แอล เอ็น พี มันจะ freezing แต่ว่าถ้าน้ำที่จริงน้ำสามองศาแล้วมันจะมันจะทริปแล้วก็จะปิด shutdown แล้วก็จะมี alarm alarm ดังที่ ซี พี อาร์ ซึ่งตอน commissioning จะดูแลตามนั้น แล้วก็ shutdown ครับ shutdown
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
shutdown ก็คือ ก็คือก็คือ ก็คือวิธีปิดก็คือ
อ่า
ไม่ได้
อันนี้จะเป็นไลฟ์สดนะครับ
จะเข้า
อ่า
หรือจะปิดนานๆอะไร
การ
ก็คือปิดปิด ปิด แอล เอ็น พี
เชื่อมต่อ
แล้วก็รอให้
ของ อุปกรณ์ลูกค้า
ถึงเก้าสิบองศา
ก่อนจัดส่ง
ค่อยลง
ไปยังลูกค้าทางฝั่งเมียนมานะครับ
แล้วพอ
มีอุปกรณ์อะไรบ้างก็ เป็นการทดสอบนะเพื่อ ให้ ลูกค้าได้รู้ว่าระบบเนี่ยของเราเนี่ยนะ
ก็เป็น shutdown
ก็พร้อมที่จะทำการจูนออนไลน์นะครับไปยังเมียนมานะก่อนจะส่งก็จะมีการทดสอบนะครับเพราะว่าอยู่ไกลนะการที่จะไปสวิตก็ค่อนข้างยากนะครับก็ต้องทดสอบให้มัน เรียบร้อยก่อนที่จะจัดส่งนะครับ นะ มีเบื้องต้นนะครับก็จะมี Marani สองศูนย์ FIR นะครับแกะกล่องใหม่เลยนะก็ ขึ้นแท่นทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็เปิดติดทุกอย่างปกตินะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่สองนะครับจะเป็น Audio Interface นะครับ อ่า ผมเขียน ไว้แล้วนะครับว่า ลูกค้าได้สั่งทั้งเซตเลยนะครับ ตัวนี้ครึ่งแสนนะครับนะ มีอะไรบ้างเนี่ยผมกำลังจะไล่ให้ดูนะครับ Marani สองศูนย์ FIR สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ Audio Interface ชุดจูนทั้งหมดชุดสายไมค์อะไรต่างๆนะครับ ก็รวมไปในในชุดนี้เบ็ดเสร็จเลย นะครับนะ ก็ interface ก็ประมาณ สามพัน นิดๆนะครับ ถ้าซื้อผ่านผมนะ เพราะว่าเราจะดูแลหลังการขายด้วย สายสัญญาณ ไมค์ อาร์ ที เอ นะครับ ตัวตัว interface เนี่ยก็คือใช้ใช้ใช้ในการจูนนะครับ พร้อมๆกันกับตัว Marani FIR นะครับ มาดูว่าลูกค้าซื้ออะไรบ้างนะครับ ตัว สองสิบ FIR เนี่ยตัวหลักเลยนะครับนะถัดมาก็จะเป็น interface ชุดสายนะครับ ชุดสายนี่ต่างหากนะนะแยกกันนะครับ นะ อ่านี่คือ สองอย่างละ มาดู ไมค์ อาร์ ที เอ นะครับ ไมค์ อาร์ ที เอ อ่า ไมค์ อาร์ ที เอ นะครับ ไมค์ อาร์ ที เอ ถัดมาก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวคอมพิวเตอร์ตัวนี้ ลูกค้าเห็นผมใช้งานตัวนี้เลย ตัว X สองสามศูนย์ ซึ่งเป็นตัวที่ผมใช้งานมายาวนานมากๆนะครับ ลูกค้าเห็นก็ขอซื้อเลยนะ ผมก็เลยบอกว่า มันเป็นรุ่นเก่านะอะไรต่างๆ แต่ว่าเขาชอบนะครับ เขาชอบรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าเขามีอยู่แล้วนะครับ อยากอ่า ก็ ขอไปนะครับ เป็นตัว Laptop ของ Lenovo ที่ค่อนข้างทนทานมากๆนะครับ ต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้ทุกสภาวะเลย ขออัปเกรดนะครับ เต็ม max ทุกอย่าง ก็อัปเกรดไปเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนซิลิโคน เปลี่ยนอะไรให้หมดทุกอย่างนะครับ refresh เครื่องทุกอย่าง เป็นชื่อลูกค้าหมดทุกอย่างเลย นะ
เย็น
พร้อม นะ Laptop ตัวนี้นะครับ ก็ให้อุปกรณ์ทุกอย่างครบเลยนะครับ ลูกค้าซื้อพร้อมอะไรรู้ไหม Smaart ดี ไอ ทู ครับ
ที่ ไอ เอฟ วี จะมีแค่
ลูกค้าซื้อด้วยนะครับ Smaart ดี ไอ ทู ของแท้นะครับ เนี่ย นะครับ
ความเยอะ
อ่านี่ครับ ของแท้เลยนะครับ
ก็จะเพิ่ม ไอ เอฟ วี ถ้าเรารับความเยอะแล้วเรา
ลูกค้าซื้อลิขสิทธิ์สอง Smaart ดี ไอ ทู ด้วย